ค่ะสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะคะ ในเช้าวันนี้นะคะเราจะมีโอกาสได้เรียนลวีด้วยกันนะคะ อยากให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อนนะ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์ทรงนำเรา ขอพระองค์พูดกับเราขอพระองค์สอนเรา และขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าทรง สถิตอยู่กับเราในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ ให้ถ้อยคำของพระองค์นั้นหยั่งรากลึกลงไปในชีวิตของเรา ให้พระคำของพระองค์นั้นฝังลงไปในชีวิตของเราพระองค์เจ้าค่ะ และขอให้พระคำของพระองค์นั้นเกิดผลเป็นร้อยเท่าพันเท่าในชีวิตของเรา ข้าพระองค์สั่งผูกมัดทุกอำนาจมืดวิญญาณชั่วทั้งหลาย ทุกผีวิญญาณชั่วที่จะมาขโมยความจริงของพระเจ้าไปจากชีวิตของเราเราสั่งทำลายมันในนามพระเยซู พระเจ้าและในเช้าวันนี้พระองค์เจ้าค่ะ เราประกาศพระองค์เจ้าค่ะเราประกาศ ให้พระนามของพระองค์เป็นที่ยกย่อง และให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในชีวิต ของเราทุกคน เราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า ค่ะในเช้าวันนี้นะคะก็ นึกถึงข้อพระคัมภีร์ข้อหนึ่งนะคะเป็นเรื่องราวหนึ่ง ถ้าพี่น้องสามารถเปิดได้ให้เราเปิดด้วยกันในมาระโกบทที่5นะคะ มาระโกบทที่5ข้อที่21ก็จะไม่ได้อ่านทั้งหมดนะคะแต่ว่า จะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแล้วกัน ก็คือว่า เมื่อพระเยซูเนี่ย ลงเรือข้ามฟากมาถึงใช่ไหม ก็มี นายธรรมศาลาคนหนึ่งนะคะชื่อว่าไยรัส มาหาพระองค์ แล้วเขาก็ก้มกราบอ้อนวอนกับพระองค์ว่า พระเยซูช่วยเขาด้วยช่วยลูกสาวเขาด้วยเนื่องจากลูกสาวเขาเนี่ยป่วยหนักมาก แล้วก็หมดวิธีทางรักษาไม่รู้จะทำยังไงให้ลูกสาวหายแล้ว แล้วก็ มาอ้อนวอนต่อพระเยซูว่าให้ไปหาลูกสาวเขาหน่อยไปช่วยรักษาโรคให้กับลูกสาวเขาหน่อยพระเยซูก็ตกลง และในระหว่างทางที่พระเยซูกำลังเดินทางไปที่จะไปบ้านของนายธรรมศาลาคนนี้ที่ชื่อว่าเยรัสใช่ไหม ก็มีผู้คนเนี่ย แออัดมาก แล้วก็ทำให้เกิดเราเคยได้ยินดีใช่ไหมคะเรื่องผู้หญิงที่ตกโลหิตใช่ไหมแล้วก็ในเวลาที่ที่ผู้คนเนี่ยกำลังรายล้อมพระเยซูเลยกำลังรายล้อมพระเยซูอย่างแออัดมากก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยได้ยื่นมือของเขาไปจับที่ชายเสื้อของพระเยซู แล้วเขาก็ได้รับการรักษาให้หาย และพระเยซูก็ถามว่าในเหตุการณ์นั้นพระเยซูก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเราสัมผัสได้ว่า ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าเนี่ยได้ไหลออกไปจากร่างกายของเราไหลออกไปจากชายเสื้อของเรา แล้วผู้หญิงคนนี้ก็เลยแสดงตัวออกมาในท่ามกลางผู้คนว่า เป็นเพราะเขาเองเขาได้ใช้ความเชื่อนั้นจับชายเสื้อของพระเยซูทำให้เขาได้รับการรักษาให้หาย หลังจากเหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปใช่ไหมเหตุการณ์นั้นก็ผ่านไปแล้วก็ในระหว่างทางที่กำลังเดินทางไปบ้านของ ไยรัสเนี่ยก็มีคนใช้ที่มาจากที่บ้านของไยรัสใช่ไหมคะวิ่งมาเป็นเหมือนม้าเร็ววิ่งมาวิ่งมาบอกว่าพระเยซูไม่ต้องไปแล้ว เพราะว่าบุตรสาวของเขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงแล้วคือไม่ทันแล้วอ่ะไม่ต้องไปก็ได้ก็คือไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว พระเยซูแต่พระเยซูกลับตอบในสถานการณ์นี้ว่า พระเยซูไม่ได้ พระเยซูบอกว่าพระเยซูพูดกับไยรัสนะคะพระเยซูบอกว่าในพระคัมภีร์บอกว่าแต่พระเยซูไม่ได้สนพระทัยในสิ่งที่พวกเขากล่าวนั้น พระองค์ตรัสกับนายธรรมศาลาว่าอย่าวิตกเลยจงเชื่อเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะพระเยซูก็ไม่ได้สนใจว่า <coughs> ลูกสาวของเยรัสเนี่ย จะตายไปแล้วหรือว่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือว่าจะอาการเป็นยังไงพระเยซูก็ยังคงไปที่บ้านของเยรัสพอไปที่บ้านของเยรัสปุ๊บก็เจอ คนที่อยู่ที่บ้านนั้นอ่ะ ก็ร้องไห้ฟูมฟายกันเพราะว่าเขาได้เสียลูกสาวใช่ไหมที่เสียหลานสาวลูกสาวที่อยู่ในบ้านไปเขาก็ร้องไห้ฟูมฟายกันพระเยซูก็ถามเขาว่า พวกท่านร้องไห้กันทำไมเด็กคนนี้ยังไม่ได้ตาย คนเหล่านั้นก็พากันแบบหัวเราะใส่พระเยซู บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก คือเห็นอยู่ชัดๆว่าเด็กคนนี้ไม่มีลมหายใจแล้วเด็กคนนี้ตายไปแล้วพระเยซูมาบอกว่าเด็กคนนี้มันไม่ได้ตายเป็นไปไม่ได้หลังจากนั้นพระเยซูก็ให้คนพวกนี้ออกไปจากบ้านแล้วก็ พาพ่อของแม่เด็กผู้หญิงคนนี้เข้ามานะคะแล้วก็ให้สาวก เพียงแค่3คนเท่านั้นใช่ไหมที่ไปกับพระองค์ด้วย แล้วพระองค์ก็เข้าไปในห้องของเด็กผู้หญิงคนนั้นนะคะแล้วก็ จับมือของเด็กผู้หญิงคนนั้นนะคะแล้วก็ พูดกับเด็กผู้หญิงคนนั้นว่าทาลิทาคูมนะคะแปลว่าหญิงเอ๋ยเด็กหญิงเอ๋ยจงลุกขึ้นเถิดแล้วหลังจากนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ได้ตื่นขึ้นแล้วก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วก็เอาอาหารมาให้เด็กผู้หญิงคนนี้ทานนะ ในเหตุการณ์เนี้ยจริงๆอ่ะมันมีเขาเรียกว่าอะไรถ้าเรามองใช่ไหมเรามองเหมือนเราแบบกำลังดูหนังเนี่ย มันเหมือนแบบ มันมีเหตุการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นมากระหว่างแค่ทางที่พระเยซูจะเดินจากบ้านของไยรัส จากท่าเรือมาที่บ้านของไยรัสใช่ไหมเกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายมีฝูงชนมาเบียดมีผู้หญิงมาจับชายเสื้อของพระเยซูแล้วมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้ดูเหมือนพระเยซูต้องเสียเวลา ถ้าเรามองถ้าเราเป็นในมุมของไยรัสใช่ไหมถ้าเราเป็นพ่อของไยถ้าเรามองในมุมของไยรัสถ้าเราเป็นพ่อของเด็กผู้หญิงเนี้ย เราคงจะคิดว่า ทำไมฝูงชนเราเนี้ยไม่ออกไปสักทีทำไมต้องมาเบียดพระเยซูทำไมต้องมาขวางทางของพระเยซูทำไมฝูงชนเหล่านี้ถึงแบบทำไมพระเจ้าไม่ช่วยให้คนเหล่านี้ออกไปทำไมทางมันไม่โล่งโปร่งสะดวกแบบ คือในหัวใจของคนเป็นพ่อเป็นแม่ใช่ไหมแกก็ยังไม่ได้มีลูกเลยว่า ก็เห็นพ่อแม่หลายๆคนเนี่ยคือแค่ลูกไม่สบายลูกป่วยนิดหน่อยหรือว่า บางคนเนี่ยแค่ลูกแบบว่า มีไข้37องศา38องศาพ่อแม่ก็แบบกระวนกระวายใจแล้วแบบต้องเอายาให้ลูกต้องเช็ดตัวต้องคือ แทบจะนอนไม่ได้เลยต้องคอยดูลูกอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าหัวใจของยายรัตใช่ไหมคะคือแบบอยากจะไปถึงบ้านให้เร็วที่สุดอยากจะพาพระเยซูไปถึงที่บ้านให้เร็วที่สุดเพื่อที่จะให้พระเยซูไปถึงลูกเขาให้เร็วที่สุดแต่ว่าเหตุการณ์อ่ะมันไม่ได้เอื้ออำนวยเลยและยังมีเหตุการณ์เข้ามาแทรกแซงอีกมีผู้หญิงเข้ามาจับชายฉลองพระเยซูอีกพระเยซูก็ดันหยุดถามอีกผู้หญิงคนนั้นใครมาจับชายฉลองพระเยซู ในหัวใจของยายรัตคงจะบอกไม่ต้องถามไม่ต้องถามไปเลยใครจับก็ได้ไปเถอะอะไรเงี้ย คือแบบถ้าเป็นหัวใจของเราเราคงแบบไปเถอะพระองค์เจ้าข้าไปเถิดไม่ต้องถามไม่ต้องอยากรู้ว่าเป็นใครค่อยกลับมาถามอะไรเงี้ย แต่ว่าพระเยซูก็หยุดแล้วก็ถามอีกว่าก็คิดว่ามันก็คงเป็นช่วงเวลาหนึ่งเลยที่แบบว่ากว่าผู้หญิงคนนี้จะแสดงตัวออกมาว่าเอ้ยเป็นเราเองเพราะผู้หญิงคนนี้ก็กลัวมาก คือพี่น้องต้องเข้าใจว่าในสมัยนั้นอ่ะ คนยิวในสมัยนั้นคนที่เป็นมลทินคือคนที่เป็นโรคเรื้อน คนที่มีโลหิตตกใช่ไหมคะคือผู้หญิงที่มีโลหิตตกหรือว่าในช่วงนั้นของเดือนเนี่ยเขาจะไม่สามารถออกมาอยู่ในฝูงชนได้เพราะว่ามันเป็นการทำให้คนอื่นเนี่ยเป็นมลทินไปด้วยในธรรมเนียมยิวสมัยนั้นเนี่ย สิ่งที่เป็นมลทิน คนที่เป็นมลทินมาจับคนที่บริสุทธิ์จะทำให้คนที่บริสุทธิ์เนี่ยเป็นมลทินไปด้วย ผู้หญิงคนนั้นแหละจึงกลัวมากๆเพราะว่าเขาอ่ะมีโอกาสถูกหินขว้างให้ตายได้เพราะเขาได้ละเมิดธรรมบัญญัติ ของคนยิวในสมัยนั้นคือการที่เขาแบบว่าเขารู้ตัวเองว่าเขาเป็นคนที่เป็นมลทินอยู่แต่เขากลับออกมาอยู่ในท่ามกลางฝูงคนที่แน่นใช่ไหม ถ้าเรามองภาพในสมัยนี้แบบเราอาจจะเห็นชัดก็คือว่า ถ้าเราแบบตรวจโควิดขึ้น2 ขีดแต่เรากลับไปอยู่ในฝูงชน <laughs> เรากลับมาอยู่ ในท่ามกลางคนที่แออัดอะไรเงี้ย อันนี้เราแบบอาจจะถูกประณามได้ <laughs> มันเป็นภาพในลักษณะนั้นนะคะพี่น้องก็คือว่าผู้หญิงคนนี้เขาแบบว่า รู้ตัวว่าเขาเป็นมลทินรู้ตัวว่าเขาแบบไม่คู่ควรที่จะไปอยู่ในจุดนั้นเขารู้ตัวว่าเขาไม่คู่ควรที่จะไปจับชายเสื้อพระเยซูเพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยพระเยซูเป็นเหมือนรับบีเป็นเหมือนอาจารย์ที่เป็นคนที่บริสุทธิ์แต่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่บริสุทธิ์แต่มาจับ ในพระเยซูที่เป็นคนที่บริสุทธิ์เนี่ย ถ้าสมมติเหตุการณ์เนี้ยมันไม่ได้เป็นไปตามที่เขาคาดหวังคือเขาไม่ได้หายโรคแล้วเขาถูกจับได้ว่า เขาเนี่ยเป็นมลทินแต่มาอยู่ในสาธารณชนเนี่ยเขามีโอกาสที่แบบถูกฆ่าตายเลยก็ได้ฉะนั้นแก้วคิดว่ามันต้องใช้เวลาระยะเวลาหนึ่งเลยกว่าที่เขาจะแบบยอมรับตัวเองว่า ฉันนี่แหละเป็นคนนั้นที่มาจับชายเสื้อพระเยซู แต่ว่าเรื่องของผู้หญิงคนนี้มีอีกเยอะเราอาจจะมีโอกาสได้เรียนครั้งหน้านะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะ สิ่งที่แก้วสนใจคือ สิ่งที่พระเยซูทำกับไยรัสนะคะก็คือว่า ถ้าเรามองเหมือนที่แก้วบอกไปถ้าเรามองในหัวใจใช่ไหมคนที่เป็นพ่อเป็นแม่หรือว่า พี่น้องบางคนอาจจะกำลังเผชิญอยู่ในสิ่งอะไรบางอย่างที่เรารู้สึกว่า เราอยากให้คนเหล่านี้ออกไปจากชีวิตของเราคนที่มาแออัดเนี่ยออกไปจากชีวิตของเราถ้าไม่มีคนเหล่านี้ถ้าไม่มีผู้หญิงคนนี้ คำอธิษฐานของเราก็จะได้รับคำตอบถ้าไม่มีเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นคำอธิษฐานของเราก็จะได้รับคำตอบ พี่น้องบางคนอาจจะอธิษฐานขออะไรบางอย่างกับพระเจ้าและผลที่ได้ออกมาหรือว่าสิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นไปตามในสิ่งที่แบบเราคาดหวังไว้หรือเราคิดว่าถ้าเป็นในตามมุมของเราใช่ไหมเรามองเรื่องเนี้ย เราก็คิดว่าถ้าพระเยซูจะรักษาโรคส่วนใหญ่ในเวลานั้นอะในช่วงเวลานั้นถ้าพระเยซูจะรักษาโรคพระเยซูก็จะเดินไปหาคนนั้นหรือว่า ตัดผ่านคนนั้นคนนั้นก็ได้รับการรักษาให้หายแต่ว่าน้อยคนมากจริงๆในพระคัมภีร์ มีอยู่แค่2 คนใช่ไหมคะและเหตุการณ์คล้ายกันมาก ที่ มันเหมือนจะไม่ทันอ่ะมันเหมือนจะทุกอย่างมันสายไปแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไปแล้ว มันเหมือนจะไม่ทันแต่ว่าพระเยซูก็ทำให้คนนั้นฟื้นกลับขึ้นมาได้พี่น้องคิดถึงใครคนไหม เราคิดถึงใครคนหนึ่งไหมคะ เทศบ่อยมากนักเทศเอามาเทศบ่อยมาก ลาซารัสใช่ไหม ลาซารัสนะคะเป็นเหตุการณ์ที่คล้ายกันมากใช่ไหมคือในตอนนั้นน่ะ ก็มีคนออกไปบอกพระเยซูว่าลาซารัสจะตายแล้วนะพระเยซูให้มาหาพระเยซูให้มาหาลาซารัสหน่อยให้พระเยซูมาหาลาซารัสหน่อย ตอนนั้นพระเยซูก็เหมือนไม่ไปสักทีพระองค์ยังไม่ไปสักทีรอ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  ถ้าเป็นความเป็นจริงใช่ไหมถ้าเรารู้ว่าเพื่อนสนิทของเราเนี่ยกำลังจะแบบจะตายหรือว่าคนที่เรารักเนี่ยกำลังจะตายเราจะแบบรีบไปในทันทีเลยใช่ไหมต่อให้ทางไกลแค่ไหนลำบากแค่ไหนเราก็จะรีบไปในทันทีแต่ว่าพระเยซูกลับรอกับนิ่งนอนใจ แล้วก็สุดท้ายลาซารัสก็ตายแล้วก็พระเยซูไปในเวลาที่ ทั้งมารีแล้วก็มาธาก็บอกว่า พระองค์มาไม่ได้มีประโยชน์อะไรแล้วเพราะเขาตายไปแล้ว พี่น้องในบางครั้งเราคิดว่า ถ้าเหตุการณ์มันเกิดมาเงี้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว เหตุการณ์มันได้ตายไปแล้ว การตอบคำอธิษฐานในชีวิตของเรามันไม่มีแล้วพี่น้องเราอาจจะอธิษฐานเผื่อบางเรื่องนานมากเราอาจจะอธิษฐานเผื่อลูกของเราเป็นเวลานานมากเราอาจจะอธิษฐานเผื่อธุรกิจของเราเป็นเวลานานมากเราอาจจะอธิษฐานเผื่อสุขภาพของเราเป็นเวลานานมาก พี่น้องคะ ถ้าพระเจ้าไม่ได้ตอบหรือการตอบของพระเจ้ามันช้าไปไม่ได้หมายความว่าพระเจ้าจะไม่ตอบ บางครั้งพระเจ้ามีเวลาหรือแม้แต่บางครั้งมันมีเหตุการณ์อะไรเข้ามาแทรกแซงที่มันเป็นเหมือนอุบัติเหตุอย่างเช่นมีผู้หญิงอยู่ดีก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาจับชายเสื้อ ของพระเยซู หรือในเหตุการณ์ในชีวิตของเราบางทีมันมีอะไรเข้ามาที่มันเป็นเหมือนอุบัติเหตุเหมือนเป็นอุบัติเหตุเข้ามาพี่น้อง ให้เรารู้ว่าทุกอย่างมันอยู่ถูกกำหนดอยู่ในแผนการของพระเจ้า ก็จะแก้วคิดถึงเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งนะคะเป็น เราทุกคนมีสมาร์ทโฟนใช่ไหมคะเราทุกคนมีสมาร์ทโฟนแล้วเรามีแอปพระคัมภีร์ใช่ไหมอยู่ในสมาร์ทโฟนของเรา ผู้ชายคนนี้คนที่สร้างแอปพระคัมภีร์เนี่ยคนที่ทำแอปพระคัมภีร์เนี่ย เขาเป็น ในตอนนั้นน่ะ น่าจะถอยไปสักแบบโอ้หลายปีแล้วนะ40-50 ปีที่แล้วเนี่ย เขาอ่ะมีความฝันเขามีความฝันหนึ่งว่าเขาอยากจะเอาพระคัมภีร์เนี่ย ให้คนเนี่ยมีพระคัมภีร์ไปในทุกๆที่ไม่ว่าคนเหล่านี้จะไปที่ไหนเขาจะสามารถเปิดพระคัมภีร์อ่านได้ในทุกที่เพราะว่าในสมัยนั้นน่ะพระคัมภีร์ที่เรามีส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบเล่มใหญ่ๆนะคะจะเอาไปในทุกที่ก็แบบน่าจะลำบากอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าคนเหล่านั้นจะไปที่ไหนเขามีความฝันอย่างนี้ว่าไม่ว่าคนเหล่านั้นจะไปที่ไหนเขาอยากให้คนเหล่านั้นมีพระคัมภีร์อยู่ในทุกๆที่ เขาก็พยายามทำเอาพระคัมภีร์เนี่ยมาใส่ในคอมพิวเตอร์ในสมัยนั้นเพิ่งจะมีคอมพิวเตอร์ แต่ว่าคนก็ไม่สามารถยกคอมพิวเตอร์ไปได้ในทุกๆที่ถูกไหมคะเราก็ไม่สามารถที่จะเอาแบบยกคอมพิวเตอร์ไปตั้งในตลาดในสวนสาธารณะในสนามเด็กเล่นหรืออะไรก็ตาม พระคัมภีร์ก็ยังอยู่ในที่ใดที่หนึ่งอยู่ดี เขาก็อธิษฐานกับพระเจ้าแล้วเขาก็แชร์ความฝันนี้ให้กับอาจารย์ที่ชื่อว่าอาจารย์โจออสตีนนะคะเขาเป็นเพื่อนสนิทกับอาจารย์โจออสตีนแล้วเขาก็อธิษฐาน เขาบอกว่าผมอะมีความฝันผมอยากให้พระคัมภีร์ไปอยู่ในโทรศัพท์ของทุกคนแต่ในสมัยนั้นยังเป็นโทรศัพท์แบบปุ่มกดอยู่ค่ะพี่น้อง สมัยนั้นยังเป็นแบบหน้าจอขาวดำแล้วก็เป็นปุ่มกด เป็นโนเกีย3310อะไรเงี้ย ซึ่งมันไม่สามารถทำได้อาจารย์โจซินก็หนุนใจเขาว่า ให้คุณเชื่อในพระเจ้าและให้คุณอธิษฐานเผื่อนิมิตเผื่อความฝันของคุณต่อไป ผมรู้ว่าวันหนึ่งพระเจ้าจะให้สิ่งนี้สำเร็จทั้งที่วันนั้นอ่ะมันดูเป็นไปไม่ได้เลยนะมันดูยังไม่มีสมาร์ทโฟนเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ยังไม่มีการคิดค้นสมาร์ทโฟนมาก่อนมันดูห่างไกลจากความฝันของเขามาก เขาก็อธิษฐานเผื่อแล้วเขาก็พยายามทำต่อไปพยายามทำต่อไป จนมาวันหนึ่ง เขาอ่ะสามารถเอาพระคัมภีร์เนี่ยไปใส่ในโทรศัพท์ได้แต่มันยังเป็นโทรศัพท์ที่เป็นรุ่นเก่าอยู่ ยังไม่ใช่สมาร์ทโฟนยังเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าก็คือใส่ได้แต่ว่าเนื่องจากพระคัมภีร์มันมีเยอะมากใช่ไหมมันมีพระคัมภีร์เก่าพระคัมภีร์ใหม่แล้วก็มีเยอะมาก แต่ว่าเขาสามารถใส่ได้น้อยมากเพราะว่า โทรศัพท์สมัยก่อนมันไม่สามารถจุความจุได้เยอะใช่ไหมคะก็คือใส่พระคัมภีร์ได้น้อยเขาก็ยังรู้สึกแบบมันไม่โอเคอ่ะเพราะมันยังใส่ได้น้อยมันใส่ได้บางเล่มเท่านั้นยังใส่ได้ อาจจะใส่พระคัมภีร์ใหม่ได้แค่ 3-4 มัทธิวมาระโกลูกายอห์นที่เหลือก็ใส่ไม่ได้เพราะมันเต็มละ เขาก็หลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือเงินทุน ของบริษัทเขาเริ่มจะหมด แล้วก็ เขาอ่ะจะต้องแบบ หาคือเขาพยายามหาเงินมาทำกับโปรเจกต์เนี้ยตลอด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 แล้ววันหนึ่งก็คือเหมือนผู้สนับสนุนก็หายไปเงินทุนก็หมด เขาก็เลยทุกข์ใจมากๆเขาก็เลยบอกพระเจ้าว่าพระเจ้า เขาอ่ะมันเหมือนมาถึงจุดที่เป็นทางตันของชีวิตมันเหมือนมาถึงจุดที่แบบว่าเขาไม่รู้จะไปยังไงต่อ เขารู้ว่านิมิตและความฝันเนี่ยพระเจ้าเป็นคนให้เขา แต่เขาไม่สามารถไปต่อได้เพราะว่าเงินก็หมดแล้วก็เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเขามันไม่มีอะไรที่เอื้ออำนวยเลย เขาก็เลยบอกว่าเขาจะยกเลิกละเขาจะล้มเลิกความฝันนี้ละเขาก็จะไม่ทำละ เขาจะกลับไปทำงานของเขาเขาเป็นเหมือนวิศวกรคอมพิวเตอร์นะคะเขาเป็นคนเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์อะไรเขาก็จะกลับไปทำงานของเขาละ แต่มีวันหนึ่ง พระเจ้าก็ ให้เขาได้รับการหนุนใจก็มีคนหนุนใจเขาโดยเขียนจดหมายไปหาเขาแล้วก็บอกเขาว่าคุณอย่าล้มเลิกความฝันพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ ผู้ชายคนนี้ก็ได้รับการหนุนใจมากเขาก็เริ่มต้นลุกขึ้นมาอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง เริ่มต้นลุกขึ้นมาอธิษฐานอีกครั้งหนึ่ง แล้วเขาก็อธิษฐานเผื่อเรื่องเนี้ยเขาบอกพระเจ้าเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำความฝันนี้สำเร็จได้ยังไงแต่ขอพระเจ้าช่วยเขา และหลังจากนั้นไม่นานเลยค่ะ ก็มีสมาร์ทโฟนเครื่องแรกของโลกเกิดขึ้นก็คือ iPhone เกิดขึ้นสตีฟ จ็อบส์ก็เปิดตัว iPhone แล้วก็บอกเป็นสมาร์ทโฟนที่สามารถ นำข้อมูลต่างๆมาใส่อยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยสามารถใส่ข้อมูลได้เยอะมากทุกข้อมูลที่อยู่บนโลกเราสามารถเอามาอยู่ในโทรศัพท์เครื่องเดียว เขาก็เลยแบบเริ่มจุดประเด็น เหมือนพระเจ้าเริ่มรื้อฟื้นความฝันนี้ขึ้นมาอีกเขาก็เลยเริ่มกลับมาแล้วเขาก็ไปหาเพื่อนสนิทของเขาคืออาจารย์โจสตีนแล้วบอกว่าคุณอธิษฐานเผื่อผมจะเริ่มกลับมาทำสิ่งนี้อีกแล้วหลังจากนั้น คือการพัฒนาตัวแอปหนึ่งแอปเนี่ยค่ะมันใช้เงินมหาศาลมากๆ เขาก็หลังจากนั้นเขาก็อธิษฐานเผื่อเงินทุนเผื่อเงินทุน ก็มีคนเข้ามาเริ่ม support เขาเขาก็เริ่มทำตัวแอปพระคัมภีร์เนี่ยขึ้นมาแต่ว่าในสมัยนั้นเนี่ยการที่จะทำแอปไปลงใน iPhone เนี่ยเป็นอะไรที่ยากมากๆเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ เขาต้องตรวจสอบเยอะมากๆว่าสิ่งที่เราทำไปมันเหมาะกับโทรศัพท์ของเขาไหมจะทำให้โทรศัพท์เขาเป็นอันตรายไหมหรือว่าโอ้มันมีการตรวจสอบเยอะมากเขาก็อธิษฐานแบบพระเจ้าขอช่วยเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะไปหาสตีฟ จ็อบส์ยังไงเขาจะเข้าไปในบริษัท Apple ยังไงเขาจะเอาแอปเนี่ยไปเสนอสตีฟ จ็อบส์ยังไง แล้วอยู่มาวันหนึ่งคือเขาอะทำพระคัมภีร์อันเนี้ยค่ะ ลงไปในเว็บไซต์ตอนนั้นมันเป็น คิดว่าพี่น้องบางคนอาจจะเคยใช้เปิดพระคัมภีร์ที่อยู่ในเว็บสมัยก่อน เป็นพระคัมภีร์ที่อยู่ในเว็บไซต์นะคะ แล้วก็มันมีผู้ชายคนหนึ่งที่ทำงานอยู่ในบริษัท Apple เนี่ย เขาก็รู้สึกเปิดพระคัมภีร์แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันน่าจะไปอยู่ในโทรศัพท์ของเรา เขาก็เลยติดต่อมาหาผู้ชายคนนี้ ว่า คุณชื่ออะไรคุณทำพระคัมภีร์อยู่ใช่ไหมคุณกำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้อะไรเงี้ย ผมอะอยากให้พระคัมภีร์เนี้ยมาอยู่ใน iPhone ของเรา แล้วหลังจากนั้น ก็คือเหมือนความฝันของเขาหรือว่าสิ่งที่พระเจ้าให้เขามันติดจรวดเลยพี่น้องคนที่อยู่ในบริษัท Apple ก็ดึงตัวเข้าไป จากที่แอปพลิเคชันของเขาเนี่ยจะต้องขอเวลาต้องขออนุญาตใช้เวลานานมาก มันกลับใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเพราะว่ามีผู้ชายคนนี้เข้ามาแล้วก็เข้าไปช่วยทุกอย่างช่วยทุกอย่างช่วยทุกอย่างสุดท้ายแอปพลิเคชัน ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะที่ชื่อว่า Bible East ที่เราเปิดพระคัมภีร์อ่านกันอยู่ทุกวันนี้ก็ได้เข้าไปอยู่ในสมาร์ทโฟนแล้วก็หลังไม่ใช่แค่ iPhone เท่านั้นก็เข้าไปอยู่ใน โทรศัพท์พี่น้องทุกคนด้วยใช่ไหมก็เชื่อว่า 90% ของคริสเตียนบนโลกในเวลานี้มีแอปพลิเคชันนี้อยู่ แล้วมันเป็นการเติมเต็มความฝันของเขาที่เขาอยากจะให้พระคัมภีร์ไปอยู่ในมือของทุกคนแล้วเราสามารถอ่านพระคัมภีร์ที่ไหนก็ได้เราสามารถมีพระคัมภีร์อ่านในทุกๆที่พี่น้อง สำหรับผู้ชายคนนี้ถ้าเขามองย้อนกลับไปใน 30-40 ปีที่แล้วเนี่ยเขาไม่เคยคิดเลยว่าความฝันเนี้ยเขาจะสำเร็จได้เขาไม่เคยคิดว่าพระคัมภีร์ของเขาหรือว่าสิ่งที่เขาเป็นเนี่ยมันจะสามารถลงไปอยู่ในโทรศัพท์ได้จริงๆแต่พี่น้องเมื่อถึงเวลาของพระเจ้าเมื่อถึงกำหนดของพระเจ้าทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากแล้วสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นที่เกิดขึ้นกับไยรัสใช่ไหมคะ มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะมีคนมาบอกว่าให้คุณล้มเลิกเถอะให้คุณหยุดเถอะให้คุณอย่าทำต่อเลยให้คุณอย่าก้าวต่อไปเลยให้คุณ ให้หรือมารซาตานอาจจะมาพูดกับเราว่าพระเจ้าจะไม่รักษาคุณหรอกคุณจะป่วยอย่างนี้ไปแหละไปตลอดชีวิตพระเจ้าจะไม่ยื่นพระหัตถ์ของพระองค์มารักษาเราหรอกพี่น้อง ให้เราบอกให้เรายึดคำของพระเยซูที่พระเยซูบอกกับไยรัสว่า อย่าวิตกเลยจงเชื่อเท่านั้นพี่น้องในบางครั้งสถานการณ์มันอาจจะดูยืดยาวไปหรือเราอาจจะแบบขอการช่วยกู้จากพระเจ้ามันเหมือนจะมีการช่วยกู้มาแต่มันก็ถูกขัดเหมือนจะมีการช่วยกู้มาแต่ก็ถูกขัดพี่น้องในบางครั้งพระเจ้าต้องการใช้สถานการณ์นี้เพื่อที่จะ สอนเราหรือให้เราได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแต่พี่น้องคะ ให้เรายังคงอธิษฐานต่อไปเชื่อในคำอธิษฐานของเรา แล้วก็เชื่อว่าและให้เรายึดพระสัญญาของพระเจ้าว่าอย่าวิตกเลยจงเชื่อเท่านั้น ให้เราบอกกับตัวเองว่าอย่าวิตกเลยจงเชื่อเท่านั้น ไม่ว่าตอนนี้พี่น้องกำลังเผชิญกับอะไรแก้วเชื่อว่าพี่น้องทุกคนเรามีเรื่องที่เรากำลังอยู่ในมือของเราที่เราจะต้องอธิษฐาน พี่น้องให้เราบอกกับตัวเองว่าอย่าวิตกเลยจงเชื่อเท่านั้น แล้วอีกสิ่งหนึ่งที่แก้วได้รับจากเรื่องนี้นะคะก็คือว่า ให้เรา มันจะมีคนมากมายที่ไม่ได้ที่เรียกว่าอะไร ไม่ได้ บวกหรือว่าไม่ได้พูดบวกกับเราพี่น้อง บางครั้งเราต้องเลือกฟัง แล้วก็ในบางสถานการณ์ที่เราต้องใช้ความเชื่อมากเราอาจจะต้องเลือกเพื่อนเลยแหละ คนมันจะมีบางคนเท่านั้นที่เขาจะหนุนใจเราได้จะมีบางคนเท่านั้นที่เขาจะสามารถยกชูกำลังใจของเราได้ แต่อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่ลบอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งที่บั่นทอนจิตใจของเราหรือคำพูดลบ แกทำไม่ได้หรอกคุณไม่มีวันหายหรอกคุณไม่มีวันไปมากกว่านี้หรอกคุณไม่มีวันเจริญหรอกพี่น้อง ให้เราเลือกที่จะกินใช่ไหมถ้าเรารู้ว่าอาหารไม่ดีกับอาหารดีเราเลือกอาหารที่ดีอยู่แล้วใช่ไหมคะเหมือนกัน ในเวลานั้นอ่ะ มันมีคนมากมายที่หัวเราะในสิ่งที่พระเยซูจะทำ เมื่อพระเยซูบอกว่าพระองค์จะรักษาผู้หญิงคนนี้พระองค์จะชุบผู้หญิงคนนี้ให้ฟื้นให้เด็กผู้หญิงคนนี้ฟื้นขึ้นมาจากความตายมันมีคนมากมายที่หัวเราะมันมีคนมากมายที่เลือกที่จะไม่เชื่อ พี่น้องคะในบางครั้งเราต้องเลือก มันอาจจะมีคนสถานการณ์รอบตัวเราหรือคนรอบตัวเราที่เลือกที่จะไม่เชื่อเลือกที่จะหัวเราะให้กับสิ่งที่เราจะเป็นเลือกให้หัวเราะให้กับสถานการณ์ของเราพี่น้องคะ สิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือยึดพระสัญญาของพระเจ้าและให้เรารู้ว่าถ้าพระเจ้าพูดมันจะเป็นจริง สิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดคือให้เรารู้น้ำพระทัยพระเจ้าสำหรับชีวิตของเรา และให้เรายึดสิ่งเหล่านั้นเอาไว้ และให้เราเลือกใช่ไหมเลือกหาพี่น้องคริสเตียนเลือกหาพี่น้องเลือกหาศิษยาภิบาลในคริสตจักรของเราอธิษฐานด้วยกัน อย่าให้เราเลือกบริโภคในสิ่งที่เป็นสิ่งที่ลบเมื่อวันพุธที่ผ่านมาใช่ไหมคะเราได้ฟังคำพยานของครอบครัวหนึ่ง ที่เขาเปิด เป็นเหมือนโรงงานขนมปังแล้วก็มันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นก็คือว่าโรงงานขนมปังของเขาเนี่ยมันถูกไฟไหม้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำคือเขาบอกว่า ผมไม่เคยทิ้งพระเจ้าและผมรู้ว่าพระเจ้ามีสิ่งที่ดีในชีวิตของผมอยู่เสมอและอีกสิ่งหนึ่งที่เขาทำตลอดเวลาคือเขาหาพี่น้องคริสเตียน อธิษฐานด้วยกันรับการหนุนใจกัน พี่น้องคะเขาบอกอย่างหนึ่งเป็นคำพูดที่แก้วชอบมากคือบอกว่า ยิ่งเรามีปัญหาเท่าไหร่เราอย่าหันหลังให้กับพี่น้องคริสเตียนอย่าหันหลังให้กับพระเจ้า เพราะว่าเมื่อเราหันหลังให้กับพระเจ้าเมื่อเราหันหลังให้กับพี่น้องคริสเตียน ปัญหาของเรามันจะยิ่งแย่ลงแย่ลงแย่ลงไปเรื่อยๆเหมือนกันพี่น้อง ไม่ว่าปัญหาของเราจะเป็นอะไรไม่ว่าเหตุการณ์ของเราจะเป็นอะไรไม่ว่าการตัดสินใจของเรามันจะเป็นอะไร พี่น้องให้เรายึดเหมือนสิ่งที่พระเยซูทำคือ เราเลือกคนที่จะหนุนใจเราเลือกคนที่จะให้กำลังใจเราเลือกคนที่จะยกชูเราเลือกคนที่จะนำเราเข้าใกล้พระเจ้ามากขึ้นเข้ามาใกล้ชีวิตของเราให้มากที่สุด และเราให้คำพูดของคนเหล่านั้นให้สิ่งของคนเหล่านั้นหนุนใจเราสร้างตัวเราให้กำลังใจเรา ค่ะให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าในเช้าวันนี้ขอพระองค์นำเรา ในบางคนที่นี่เราอาจจะเป็นเหมือนไยรัสที่เราเป็น ยืนอยู่บน เหมือนฟางเส้นสุดท้าย ที่เราต้องการการช่วยเหลือของพระเจ้าที่เราต้องการ ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าที่เราต้องการการอัศจรรย์ของพระเจ้าเข้ามาในชีวิตของเรา พระเจ้าแต่เรารู้ว่าไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงไม่ว่าคนรอบข้างเราจะพูดอะไร แต่เรารู้ว่าสิ่งที่พระเจ้าพูดในชีวิตของเรานั้นจริงเสมอ พระองค์เจ้าข้าในเวลานี้ข้าพระองค์อวยพรพระเจ้า ขอพระองค์นำเราทุกคนให้พี่น้องของเรา ขอพระเจ้าให้ถ้อยคำของพระองค์ ฝังอยู่ในชีวิตของเราทุกคนและอวยพรสิ่งเหล่านี้อวยพรถ้อยคำของพระองค์ พระเจ้าลูกขอบคุณพระองค์ และให้เราเป็นเหมือนไยรัส ที่เราเชื่อและจับพระเยซูไว้ จนสุดท้ายไม่ว่าเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงไม่ว่ามันจะสิ้นหวังแค่ไหนแต่ให้เราจับพระเยซูไว้ให้เราเชื่อในคำพูดของพระเยซูว่าอย่ากลัวเลยจงเชื่อเท่านั้น พระเจ้าให้เราจับเหมือนที่ไยรัสเป็นพระองค์เจ้าค่ะ ไม่ว่าลูกของเราจะดูว่าตายไปแล้วความฝันของเราจะดูว่าตายไปแล้วสิ่งที่เราต้องการมันดูว่าเหมือนมันจะไม่ได้แล้ว พระเจ้าแต่ให้เราเชื่อให้เราเชื่อเท่านั้นพระเจ้าและให้เรารู้ว่าพระเจ้ามีเวลามีแผนงานที่ดีสำหรับชีวิตของเรา พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้เราขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน